ยังไม่นอน ทำอะไรคะยังไม่นอนคะ นอนได้แล้วค่ะ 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 ทำอะไรคะ มินนี่8 เดือน 5 วัน นอนได้แล้วค่ะ8 เดือน 5 วันนอนได้แล้วค่ะ พูดเก่งจังเลยค่ะ มินนี่นอนได้แล้วค่ะ พี่โปโกะก็จะนอนด้วยค่ะ นอนได้แล้วค่ะ ทำอะไรคะ นอนได้แล้วค่ะ นอนได้แล้วค่ะคนเก่งอากังกังกัง อากังกังกัง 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 มันดึกแล้วค่ะ มันดึกแล้วค่ะ ดึกแล้วนะคะ8 เดือน 5 วันดึกแล้วนะคะ นอนได้แล้วค่ะ นอนได้แล้วค่ะ หมอนก็เป็นคราบ ดูพี่สิ พี่หลับแล้วค่ะ หลับละโอ้โหนอนเสียงดังด้วยนะพี่เราเนี่ย หมอนโดนหัวลูกด้วยนะคะ ลูกน้องพี่นอนแล้ว เอ้า มินนี่มินนี่คะ มินนี่คะมินนี่คะ มินนี่ มินนี่ ไม่หลับไม่นอน เว้นอย่างเดียว บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยมินนี่บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายกุ๊บกุ๊บไป บ๊ายบายกุ๊บกุ๊บ one two three บ๊ายบาย.